อุ้ยทีเดียวพอแล้ว
เฮ้ยพี่เดสกิน
โอเคต่อได้
ฉันไม่คุยเลยนะท่าน
เนอะโอ้ อยากได้
เฮ้ย
ปีดเหรอ
เฮ้ยเจ้าสามหาวเจ้าตีข้า
เว้ยเสาเทียนวันนี้คือวันตายของเจ้า
เนี่ยจริงก็เข้ามา
ทำไมกลัวตายอย่างนั้นเหรอไม่ยอมกลับบ้านนะ <laughs> เอาต่อต่อต่อเดี๋ยวต่อ
อ๋อ
ทหารไม่หนี แต่กลับก่อนแล้วกัน
คาร์ล็อกเดล่ามไปแล้ว จ้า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 
เนี่ย ท่านเป็นไรเนี่ย
ล็อกมือทหารมาของข้า
ท่านฉันกบไม้ได้รุนแรงยิ่งนัก
ข้าว่าท่านควบสตรีน่าจะแรงกว่านี้แน่นอน
อืมเจ้าก็พูดไป
แต่เขามีผัวเป็นผู้ชาย เออ
ทราบไหม
มีตาหามีแววไหม ดอ
เพียงแค่ท่านสาบมันตายแน่เอามัน
Predator is missing from the Hellborn bot lane.
ขาไม่มีทับ
Your tower is
ทำไมถึงไม่มีล่ะท่านต้องมีสิโอ้โหไม่ทันแล้ว
ท่านหนีท่าน